สวัสดีค่ะ พบกับ Anfield Studio กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีหนังเรื่อง Very Ordinary Couple หนังเกาหลีในปี 2013 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมสุดฟินกับหนังเรื่องนี้กันเลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่นางเอกเดินร้องไห้กลับบ้านเพราะเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มมา ก่อนจะเข้าบ้านนางเอกเช็ดน้ำตาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้แม่และน้องสาวสงสัย เธอรีบเข้านอนทันที แม้ปากจะบอกว่าไม่เสียใจกับการเลิกราครั้งนี้ แต่นางเอกก็ร้องไห้แทบตายเหมือนกัน ต่อหน้าคนอื่นทำเหมือนไม่เป็นไร แต่พออยู่คนเดียวเท่านั้นแหละก็อดคิดถึงช่วงเวลาที่เคยหวานแหววตอนอยู่ด้วยกันไม่ได้ ด้านพระเอกก็บอกกับเพื่อนว่า คนที่ร้องไห้ตอนเลิกกับแฟนเนี่ยมีแค่คนที่อยู่ในละครน้ำเน่าเท่านั้นแหละ ในชีวิตจริงไม่มีใครทำแบบนั้นกันหรอก วันแรกที่เป็นโสดต้องดีใจที่ได้เป็นอิสระสักที แล้วก็เดินหน้าหาคนใหม่โลด พระเอกจึงบอกให้เพื่อนที่ทำงานนัดสาวมาดื่มกัน พระเอกก็ดีดาทำความรู้จักกับสาวใหม่ ดื่มจนเมาได้พักนึง จากนั้นก็บอกให้เพื่อนโทรหาจางยองหน่อย ซึ่งจางยองก็คือนางเอกนั่นเอง เพื่อนเลยรีบแก้ตัวแทนว่าจางยองก็แค่คนรู้จักของพระเอกอะนะ แต่พระเอกก็ยังไม่ยอมหยุดโวยวายลั่นร้านให้เพื่อนโทรหานางเอกให้ได้ เรียกเธอมาที่นี่เดี๋ยวนี้ จากนั้นพระเอกก็ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนหมาที่ต้องเลิกกับนางเอก เอาพระเอกไม่เหมือนที่โมไว้นี่นา ที่ทำงานหัวหน้าคิมชวนนางเอกมางานแต่งของเธอด้วย และบอกให้นางเอกเป็นคนรับช่อดอกไม้นะ แต่เพื่อนก็แอบกระซิบว่านางเอกเลิกกับแฟนแล้ว หัวหน้าคิมเลยแซวให้นางเอกหาแฟนใหม่ในงานแต่งของเธอซะเลยนางเอกไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธอคบกับพระเอกเพราะทั้งคู่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน แต่มีคนเดียวที่รู้ก็คือหัวหน้าปาร์คเพื่อนของพระเอกนั่นเอง เพื่อนที่ทำงานนินทาพระเอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนเหมือนกัน ได้ยินว่าแฟนเขาโรคจิตมาก เป็นโรคบ้าผู้ชาย และคอยแอบสะกดรอยตามเขาตลอดนางเอกเลยมาโวยวายหัวหน้าปาร์คชุดใหญ่ที่เอาเธอไปพูดเสียหายแบบนั้น ต่อมาหัวหน้าคิมเห็นนางเอกโสดจึงคิดจะแนะนำผู้ชายดีๆให้ ซึ่งก็คือผู้จัดการมินที่อยู่สำนักงานใหญ่ นัดแนะให้นางเอกไปกินเลี้ยงด้วยกันคืนนี้ พระเอกที่ได้ยินก็รีบบอกหัวหน้าคิมว่านางเอกไม่ไปก็อย่าไปตื้อเลย เธอมาตรฐานสูงจะตายนางเอกเลยบอกไปว่ามาตรฐานไม่ได้สูงขนาดนั้น ที่ผ่านมาคบแต่พวกกุ้ย มาตรฐานสูงตรงไหนนานแอบด่าพระเอกเบาๆ พระเอกก็แอบกัดฟันและบ่นว่ากุ้ยเหรอนางเอกเสริมว่ากุ้ยที่ชอบแทงข้างหลังด้วยล่ะ ไม่รู้จักเหรอ พระเอกอย่างอารมณ์เสียที่โดนนางเอกเหน็บแรงซะขนาดนั้น เพื่อนมาชวนให้พระเอกไปงานเลี้ยงด้วย แต่พระเอกก็ยืนยันว่าไม่ไปโว้ย แต่พระเอกก็ปากแข็งไปงั้น สุดท้ายก็ไปงานเลี้ยงอยู่ดี เพราะอยากเห็นว่านางเอกไปหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าเธอพูดคุยกับผู้จัดการมินท่าทางสนิทสนม พระเอกก็แอบมองตาเขียว เมื่อพระเอกมาเจอนางเอกที่หน้าห้องน้ำแอบแขวะเธอว่าไหนบอกว่ามาไม่ได้ เปลี่ยนใจเร็วจังนะเธอนางเอกถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับนายด้วย พระเอกก็ประชดว่านางเอกกับผู้จัดการมินก็เหมาะสมกันดีนะนางเอกประชดกลับว่าคิดว่าเขาก็น่ารักดีเหมือนกัน พระเอกบอกว่าเลิกกันแล้วก็ช่วยพูดกันดีๆเถอะมืออาชีพกันหน่อยนางเอกก็ตอบตกลงจะพูดดีๆกับเขาเพราะยังไงก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน หลังจากนั้นพระเอกก็ทวงโน้ตบุ๊กที่นางเอกยืมไปไม่คืนนางเอกเลยบอกว่าจะคืนให้ พระเอกก็ยังกวนตีนไม่เลิกบอกให้นางเอกคืนเร็วๆด้วยเอาของคนอื่นไปไม่คืนมันน่าเกลียดมากโอ้ยนางเอกเจอแฟนเก่าแบบนี้หัวจะปวดแทนเมื่อพระเอกเห็นนางเอกนั่งคุยกับผู้จัดการมิน2 ต่อ 2อาการห่วงก้างแฟนเก่าก็กำเริบพระเอกเข้าไปทักทายและดันพูดถึงข้อเสียของนางเอกต่อหน้าผู้จัดการมินซะงั้นแหมกะสกัดดาวรุ่งกันสุดๆนางเอกถามว่าเธอมีข้อเสียอะไรหรอมาพูดแบบนี้ทำไมต้องการอะไรกันแน่พระเอกบอกให้นางเอกอย่าโกรธแค่ล้อเล่นเท่านั้นและอาสาจะรินเบียร์ให้นางเอกด้วยเป็นการไถ่โทษที่ทำให้เธออารมณ์เสียแต่แล้วพระเอกก็แกล้งเทเบียร์หกจนเลอะชุดนางเอกไปหมดและบอกว่าตัวเองคงเมาไปหน่อยรีบขอโทษขอโพยนางเอกส่วนนางเอกก็ปรี๊ดแตกมากเอาคืนด้วยการเอาเบียร์สาดหน้าพระเอกกลับไปแล้วก็แก้ตัวว่ามือมันกระตุกไม่ตั้งใจเหมือนกันต้องขอโทษด้วยพระเอกเลยถามว่านางเอกบ้าไปแล้วเหรอเจอผู้ชายใหม่หน่อยเลยเป็นแบบนี้ใช่ไหมนางเอกก็ด่ากลับไปว่าเมาแล้วก็กลับไปเถอะจะมายุ่งอะไรด้วยทั้งคู่ฟาดฝีปากกันจนเพื่อนพนักงานงงไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกเดินออกไปพระเอกก็มาดึงมือไว้ถามว่าจะไปไหนเป็นบ้าอะไรหรือเปล่านางเอกจึงถามกลับไปว่าเคยชอบฉันบ้างไหมเดทกันทำไมที่บอกว่ารักโกหกเหรอพระเอกก็แย้งว่าเธอต่างหากเป็นฝ่ายบอกเลิกนางเอกย้อนกลับว่านายก็ไม่ได้มีความสุขอยู่แล้วรอให้ฉันบอกเลิกอยู่ใช่ไหมและตบหน้าพระเอกไปด้วยทีนึงพระเอกก็ยอมซะที่ไหนทีนี้ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันชุดใหญ่ชุลมุนจนวุ่นร้านไปหมดจนเพื่อนๆต้องมาห้ามเอาไว้คนทั้งบริษัทจึงรู้กันแล้วว่าทั้งคู่เคยแอบคบกันเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่พระเอกนอนอยู่ก็มีพัสดุเก็บเงินปลายทางที่ส่งมาจากนางเอกมันคือโน้ตบุ๊กตัวที่พระเอกทวงนั่นแหละแต่สภาพมันดูยับเยินมากแน่นอนว่าพระเอกเอาคืนนางเอกด้วยการส่งพัสดุเก็บเงินปลายทางไปบ้างซึ่งก็เป็นของที่นางเอกลืมไว้ที่ห้องของเขารวมถึงกล่องอาหารที่หมดอายุส่งกลิ่นเหม็นมากนางเอกรีบเอาของไปทิ้งด้วยความโกรธแค้นจากนั้นเธอก็มาระบายอารมณ์ด้วยการช้อปปิ้งออนไลน์ไป 700,000 วอนและสั่งเก็บเงินผ่านเบอร์โทรศัพท์ของพระเอกที่เคยใช้โปรเบอร์คู่ด้วยกันนั่นทำให้พระเอกเซ็งมากที่ต้องเสียเงินให้กับนางเอกทั้งที่เลิกกันแล้วพระเอกจึงเอาคืนด้วยการแอบหยิบเอกสารจากโต๊ะของนางเอกไปซ่อนนั่นทำให้นางเอกต้องนั่งคำนวณตัวเลขใหม่จนคนอื่นเลิกงานกันหมดแล้วแต่เธอก็ยังทำงานไม่เสร็จนางเอกคิดว่าต้องเป็นฝีมือของพระเอกแน่เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่พระเอกนั่งเก้าอี้เขาก็ต้องตกจากเก้าอี้หัวทิ่มนั่นเพราะนางเอกแอบถอดขาเก้าอี้ข้างนึงทิ้งถังขยะไปแล้วแม้ทั้งคู่จะเอาคืนแก้แค้นกันอย่างไม่ลดละแต่ลึกๆแล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่ด้วยความที่คบกันมานานถึง3 ปีนางเอกแอบไปเช็ค Facebook ของพระเอกจนรู้ว่าเขาคบอยู่กับสาวคนหนึ่งเธอก็สะกดรอยตามแฟนใหม่ของพระเอกซึ่งเป็นแค่เด็กมหาลัยเท่านั้นเพราะอยากรู้ว่าเธอเป็นคนยังไงส่วนพระเอกในวันที่เขาไม่สบายมากไปเปิดกล่องยาที่นางเอกเตรียมไว้ซึ่งในนั้นมียาที่แก้ทุกโรคที่เขาเป็นบ่อยๆก็อดคิดถึงเธอไม่ได้อีกแล้วนางเอกคิดว่าเธอต้อง move on บ้างในเมื่อพระเอกก็ move on ไปแล้วเธอจึงนัดผู้จัดการมินออกมาเพื่อขอให้เขาช่วยหางานที่ต่างประเทศให้ ทั้งคู่ดื่มกันจนนางเอกเมามาก และด้วยความเมาและความเหงาของนางเอก เธอก็เผลอใจไปกับผู้จัดการมิน ทั้งคู่ไปเปิดห้องด้วยกันและมี something กันเรียบร้อย หลังจากนั้นนางเอกก็รีบแต่งตัวและรีบกลับไปก่อนที่ผู้จัดการมินจะตื่นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมาที่บริษัทก็มีการจัดอบรมพนักงานนอกสถานที่ หลังเลิกกันไปสักพักแล้วพระเอกก็คิดได้ว่าไม่ควรทำตัวแย่ๆกับนางเอกอีก เขาจึงเอาขนมไปแบ่งให้เธอซะเยอะแยะ แต่แล้วในคืนนั้นเพื่อนของพระเอกก็เรียกพระเอกออกมาพบ แล้วเริ่มเล่าให้ฟังว่ามีข่าวในบริษัทว่าผู้จัดการมินไปนอนกับนางเอกแล้ว และแอบถ่ายรูปเธอเอาไว้ด้วยแถมมาส่งให้คนอื่นในบริษัทดู นั้นทำให้พระเอกโกรธจัดมาก และเดินไปที่ห้องของผู้จัดการมิน พระเอกคว้าตัวผู้จัดการมินมาต่อยไปหลายทีด้วยความโกรธแทนนางเอก จากนั้นก็เอามือถือของผู้จัดการมินไปลบรูปจนหมด ผู้จัดการมินถูกหามส่งโรงพยาบาลอีกด้วยนางเอกอยากรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น จึงเดินมาถามพระเอก พระเอกถามทั้งน้ำตาว่าทำไมเธอไปคบกับผู้ชายเลวๆที่ปล่อยข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเธอด้วยนางเอกแม้จะแอบรู้สึกดีที่พระเอกเป็นห่วง แต่ก็เก็บความรู้สึกเอาไว้และพูดไปว่า ถึงแม้ว่าฉันจะต้องเจ็บมันก็เป็นเรื่องของฉัน นั่นทำให้พระเอกเสียใจมาก และคิดจะเดินกลับเข้าเมืองไปคนเดียวนางเอกรู้สึกเป็นห่วงเดินตามพระเอกไปด้วย และก็เกิดหลงทางขึ้น พระเอกที่หลงทางเหมือนกันก็รีบโทรหานางเอกถามว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อรู้ว่าเธอหลงทางอยู่ ก็บอกให้เธอรออยู่ตรงนั้น เขาจะรีบไปหาเธอ ทั้งคู่ผลัดกันเดินหา แล้วก็คลาดกันอยู่พักใหญ่ จนสุดท้ายก็บังเอิญเจอกัน แล้วทั้งคู่ก็อยู่นั่งคุยกันจนเช้านางเอกถามว่ารู้ไหมมีโอกาส 83% ที่คู่รักที่เลิกกันแล้วจะกลับมาคบกันอีก แต่มีแค่ 3% เท่านั้นที่ลงเอยด้วยดี ส่วนอีก 97% จะเลิกกันอีกครั้งด้วยเหตุผลเดิมๆ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน พระเอกตัดสินใจขอคืนดีกับนางเอก เพราะลึกๆแล้วเขาก็ยังรักเธออยู่ แต่นางเอกก็บอกว่ากลัวว่าเราจะเป็น 3% ที่ต้องเลิกกันอีก พระเอกเลยถามว่ารู้ไหมโอกาสที่คนเราจะถูกลอตเตอรี่มีแค่1ใน814 ล้าน แต่ก็ยังมีคนถูกลอตเตอรี่ทุก 3 เดือน 3% ก็ถือว่าโคตรสูงเลยนะ แล้วในที่สุดทั้งคู่ก็กลับมาคบกันอีกครั้ง คราวนี้ทั้งคู่กลายเป็นคู่รักหวานๆตัวติดกันตลอด เปิดตัวคบหากันแบบไม่หลบซ่อนอีกต่อไป คนในออฟฟิศก็รู้กันหมด พระเอกจึงคิดจะทำให้มันถูกต้อง เขาออกไปเคลียร์บอกเลิกกับแฟนเด็กรุ่นน้องที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นาน แล้วพระเอกก็ถูกแฟนเด็กด่าว่าไอ้สารเลวไปตามระเบียบ ในคืนนั้นเพื่อนแฟนเด็กก็โทรมาต่อว่านางเอกเรื่องที่แย่งพระเอกไปจากเพื่อนของเธอนางเอกรู้สึกอึดอัดใจนิดหน่อย แต่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้พระเอกฟัง เพื่อหวังประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ ต่อมานางเอกจึงลองคุยกับพระเอกเรื่องแต่งงาน เพราะคิดว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามั่นคงขึ้น พระเอกก็นั่งคิดอยู่ครู่ใหญ่นางเอกพยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้รีบร้อนอะไรและไม่ต้องกดดันด้วย และสุดท้ายพระเอกก็ยอมตกลงจะแต่งงานกับนางเอก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเหมือนจะไปได้ดีกว่าครั้งก่อน แต่แล้วครั้งหนึ่งระหว่างที่ทั้งคู่ไปดูหนังด้วยกัน แล้วก็เจอฉากที่นักแสดงหญิงนอกใจสามี ทำให้พระเอกทนดูไม่ไหวจึงได้รีบลุกขึ้นออกไปจากโรงหนังแถมระหว่างพักเที่ยงพวกพนักงานก็โม้กันเรื่องที่แอบไปมีอะไรกับผู้หญิงที่กำลังเมาอีกด้วยนั่นทำให้พระเอกอดคิดถึงเรื่องที่นางเอกกับผู้จัดการมินไม่ได้ซึ่งเขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องนั้นพระเอกเลยไปทำงานทั้งที่อารมณ์ไม่ดีและก็พานอารมณ์เสียใส่ลูกค้าจนถูกลดตำแหน่งกลายเป็นพนักงานขายกองทุนที่ต้องออกไปเดินหาลูกค้าเองจากการทำงานคนละเวลาที่ไม่ค่อยได้เจอกันความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกก็เริ่มห่างเหินกันขึ้นแต่พระเอกก็อยากประคับประคองความรักครั้งนี้เอาไว้จึงได้ชวนนางเอกไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันในวันหยุดนางเอกก็ดีใจไม่น้อยนางเอกรีบตื่นเช้าเตรียมข้าวกล่องเพื่อไปกินกันที่สวนสนุกแต่พระเอกกลับลืมนัดและดันตื่นสายซะงั้นเมื่อนางเอกโทรมาปลุกพระเอกเขาก็รีบโกหกว่าเตรียมตัวจะเสร็จแล้วจะรีบออกไปทันทีแต่วันนั้นฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจอีกฝนก็ตกลงมาอย่างหนักและทำให้พระเอกไปสายแถมบัตรสวนสนุกที่พระเอกเตรียมมาก็ดันหมดอายุซะแล้วพระเอกเลยต้องซื้อบัตรใหม่และพานางเอกไปเที่ยวสวนสนุกแต่ทั้งคู่ก็รู้สึกเซ็งและเงียบงันใส่กันเหมือนว่ามันหมดสนุกไปแล้วนางเอกเอาข้าวกล่องมากินกันแต่กลับรู้สึกว่าพระเอกแค่ฝืนๆกินมันไปเท่านั้นนางเอกจึงรู้สึกว่าพระเอกหมดรักในตัวเธอแล้วจึงแอบไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวท่ามกลางสายฝนและแล้วเหตุการณ์ก็แย่ลงไปอีกเมื่อพระเอกเดินมาหาเรื่องชวนทะเลาะว่านางเอกก็ไม่อยากมาเที่ยวกับเขาอยู่แล้วพระเอกถามว่าทำไมเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้นางเอกก็ตอบว่าฉันเหรอฉันเอาแต่ใจเหรอฉันแทบจะไม่กล้าหายใจอยู่แล้วเพราะกลัวว่าจะทำอะไรไม่ถูกใจนายพระเอกบอกว่าถ้าเธออยากบอกเลิกก็พูดออกมาเลยแหมแบบเดิมอีกแล้วนะเนี่ยนางเอกก็เสียใจมากและถามว่าเคยรักฉันบ้างไหมพระเอกก็ไม่ตอบนางเอกก็ยิ่งร้องไห้หนักเข้าไปอีกเมื่อฝนหยุดตกทั้งคู่จึงตัดสินใจกันว่าเลิกกันคงดีกว่าและแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปสุดท้ายทั้งคู่ก็ประคับประคองความรักกันไม่ไหวและเลิกกันอีกครั้งหลายปีต่อมาพระเอกที่ถูกย้ายไปทำงานที่สาขาอื่นได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าเขาได้รับตั๋วหนังที่เชิญพนักงานทั้งบริษัททุกสาขาไปดูเมื่อถึงวันที่หนังบริษัทฉายนายเอกก็เข้าไปดูหนังและแอบมองหาว่าพระเอกมางานนี้หรือเปล่าเมื่อไม่เห็นเขานายเอกจึงลุกขึ้นออกไปไม่ดูต่อแต่แล้วนางเอกก็บังเอิญเจอพระเอกที่หน้าประตูทางเข้าซึ่งเขาก็มาในชุดสูทอย่างหล่อส่วนนางเอกนั้นก็ยังดูสวยไม่เปลี่ยนในสายตาของพระเอกนางเอกเข้าไปทักทายและบอกว่าหนังมันน่าเบื่อมากก็เลยจะกลับแล้วพระเอกก็บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากดูหนังเหมือนกันพอรู้แล้วว่าบทมันจะเป็นยังไงพวกเขาจะเลิกกันและคบกันแล้วก็เลิกกันอีกซึ่งพระเอกก็พยายามจะสื่อถึงความสัมพันธ์ว่ามันเหมือนกับพวกเขาจากนั้นพระเอกก็พยายามจะจีบนางเอกอีกครั้งและแล้วทั้งคู่ก็เดินคุยกันหนุ่งหนิงราวกับว่าจะกลับมาคบกันใหม่แม้จะรักๆเลิกๆหลายครั้งแต่ทั้งคู่ก็ยังตัดกันไม่ขาดแหมเตรียมตัวหัวจะปวดกันอีกรอบได้เลยความรักของคนบางคนมันก็คงเหมือนกับหนังเรื่องนี้แหละค่ะหนังเรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้แอดอวยพรให้คนที่เลิกกันไปแล้วเจอคนใหม่ที่ใช่เลยกว่าเดิมนะคะอย่าจมกับความเจ็บปวดกับคนเดิมๆเป็นดีที่สุดรักตัวเองให้มากๆค่ะ